ได้บ่
กินแล้วนะ
นั่นน่ะ เซากินแล้วติ โอ้
โอ้ย หลุดซ้ำ บ่ล่ะ มับๆ อยู่อะ มาโลด ข่อยที่มาสวยนะ ข่อยนะ ซาดมันกินสวยแบบ เมื่อวานนี้ก็ 4 โมง 5 โมงจังได้มา มันมากินเที่ยง 5 โมง หาเที่ยงเที่ยง วันดึงบ่ขึ้น นี่ขึ้นมาได้
ทางเหนือเพิ่นบ่ค่อยกินเนาะ
บ่ ยังหากินเนี่ย ใต้ก็ได้กินมื้อสองมื้อนี่ กี้ก็บ่ได้กิน
บางนี่ไปลงบ่ได้จักโต
มันไผล่ะ
ฮะ บ่อนนั้นกกตำซานะ
จักรยานตีกับรถโม่ติ
ฮะ จักรยาน บ่ กกตำซายะ
โอ้ โอ้ ใต้เหรอติ
ตำซาใต้เหรอ
มันงดแล้วเดี๋ยวนี้ มันเอาอยู่
บางหันมันมาติกได้เต็มกระติกเว้ย
มันกินเป็นมื้อ
โอ้ สัวท้ายแล้วอีกบ่ค่ำพอดีที
โอ้ย มันสิมาให้อันไหนค่ำแล้วนะ
<laughs>
4 โมงแล้วทีนะคะ บ่าย 3
บ่าย 3 กว่า
บ่น้ำดุกของเฮากะติกอยู่ใกล้ อย่างบ่ไปให้ ยังเบิดมื้อเข้าป่าตะเคียน ฮะ โทรเขาว่าได้กันแต่เดี๋ยวน้องมาเกี่ยวอ่ะ
เนอะ
แม่ดองยายโทรมาแล้วยาย
เออ ได้จังกว่า
เปลี่ยน เออ ยายเปลี่ยนไปบ่ได้ บ่ได้ไปดอก
อันปลานิลก็ได้จัง
ปลานิลปลาดุกเนาะ ออกสระ
อันนะ
เป็นว่าดอกเราบ่ได้ไปเห็น นี่มันลงมาได้คนละตัว
วันนั้นยายน้ำ ไอ้ไทยน้ำดุกดิ ได้อะ คันเบ็ดหัก
เออ ปลาตะเพียนใหญ่เบ็ด คันเบ็ดเก่าเด้
<laughs>
แล้วคันปลายโก้งมันที่เป็นน่ะเบ็ดเก่าแล้วมันเกาะปลายอ่อนนะ อันคันที่บ่ค่อยเท่าใดดอกนะ มันแข็ง มันอ่อนนะ มันที่เป็นน่ะ อ่อนโก้ง
โอ้ ของผมบ่มีหักหรอวะ
คันอีซ้อนน่ะติ แม่เห็นแล้วล่ะ เราลงส่งลงส่งมานะ คันอีซ้อนน่ะ มันหนักอย่างดี แล้วแบกเบ็ดเทเลอร์เทเลอร์มา มันจังได๋นะ มันก็ดอกเห็นหน้าดอก
บ่มา มันก็อยากติกกะติกเนาะ
ได้จักตัวกันแล้วติ
บ่ บ่ได้ ฟังแปลงเบ็ดอยู่
หมอลำเขาก็เต้นมาจากบ้านเขาแล้วเนาะ มันเป็นอย่างมันคล่องสิ
เบ็ดมันบ่ได้ทรง
เบ็ดมันน้อยมันใหญ่สิ ไม่เต้น ให้เบ็ดไม่พอดี มันที่บ้านปลายังดี ให้เบ็ดไม่เบ็ด มันน้ำไหลขึ้นเนี่ย
อ่ะ น้ำไหลย้อนก่อน
มันไม่ไหลขึ้นเนี่ย
มันวน
ไม่ไหล แม่ต้นที่เขาสิ ไป ยังบ่ได้เวลาง่ายดอกค่อยนะ
ได้เต็มแล้ววะ จะขึ้นนะ
โอ้โห ได้ปลาอันนี้น่ะ ตัวนึงคือกัน โดน ซื้อของมาขายติ ไปซื้อเขา ค่อยมาใหม่ขึ้นนะ มันก็โหดไป มันก็ไหลขึ้นมา เดี๋ยวนะ เลยบ่เห็นหอยเข้าป่าเข้าเมียงเบิดเอาไว้ ไหลคักไหลแน่ เอาหอยขึ้นสูงไหลก็ฮัดข้อง บ่แม่นอีกุ้งเหรอปึ๊ดนะ ป่าหั่นนะแม่ก็ได้
บ่ อีกุ้งมันลอยมูดไปแล้วดึงกะแล้วชีวิตน้ำมันสะบัดพัด
กุ้งใหญ่สิ
เอาดึงแม่เพิ่นออกขึ้นแล้วนะ ฝั่งนึงเนี่ย
เราเอาขึ้นเดี๋ยวเราจะหามาได้สองนึงเนาะ
เนอะ
นะคะ เปิดกระติกกระตกมือรถก็ย่างนะ นี่บ่ดีดอก นี่ให้เปิดเลยก็ตามไปเถอะ ป่าไฮบ้านนาว่ามาเปิดเบิ่งนึงที่ได้ฆ่ากันนะ เขาอันนั้นก็โพดไปเลย บ่รู้จักเขาก็สู้สู้ไปเปิดของเขา ว้า มันบ่รู้จักกันจักหน้อยนี่แต่ก็ผู้ใดให้ผู้ดัง ได้ปลาโหลดใหญ่เราเซาตียายเอ้ย ได้ปลาโหลดใหญ่เราเซาตี แหม ก็แม่เจ้าอ่ะ เนี่ย โอ้ย กระมวลซื้อโฮเซลไปขนาดยายเว้ย ยายอ้วนทันเด้ เมื่อวานไม่ติดอยู่เนาะ อ้าว บ่เป็นโลที่ปลาตะเพียนน้อยเว้ย
เนอะ
จับเงือบใส่กระติกมันก็พึ่งรถเนี่ย โอ้ย ห่อใส่เนี่ย อีสังสูอยู่เฮิงเขาบ่เอาไปใส่อะ สองสามเที่ยแล้วยาย อันเนี้ย เอาปลาใส่กระติกมันโดดออกไปนะ พึ่งออกไปนะ เสียดาย ตัวบักใหญ่ เราได้ปลาตะเพียนดีค่ะ น้องอยู่ต่ำอยู่นะ ล่างๆ เขาบ่ได้
เอากระสังมาใส่เอา
ใส่น่ะ เอาไว้เฮิงพุ้น อันบ่อุ้มปลาขึ้นไป ใส่กระติกอะมันก็เพิงรถแล้ว ปลาน่ะมันแห้งที่ใจจะปลานี่มันก็
อ๋อ หลุด
ปูก่อนนะ ไม่เป็นไร
ปู
เออ มันหลุดกับจ้ะ อันนี้แม่ก็เลยได้เอาอันกวดน้ำเต่งไว้ แล้วก็เอาอันนั้น เอาคนชอบ แล้วก็ที่ใจ มันก็เต้นอยู่ ส่วนที่ใจขาดมันก็เต้นอยู่ แต่ก็ปลาขึ้นมาใหม่ๆ มันถึงเนี่ย โอ้ บอกว่าหันแล้วให้แล้วนี่เลย เพิ่งลงน้ำควันซ้ำ เอาได้อีกแม่ โอ้ย ของข่อยน่ามากแล้ว ของข่อยอ่ะ มีแต่ของเก้าตัวจ้อยนี่แหละนะ จุ่มกุ้มสิ ข่อยเป็นอาทิตย์แล้วนะ จ้อยเบิด เอาได้แต่หัวนะ เอากระน้ำกันคันนึงหั้นนะ เอาเจ้าบ่อืด ทางนี้มันอืด มันบ่มีบ่อนเอา เออ แบบนี้ ข่อยมันบ่มี มันมีอยู่แต่ป่าหอมเขาแล้วน้ำมันท่วม
ดีแดดบ่ออกเลยมื้อนี้
บ่ออกจังได๋ ไปหาบทนะ
เด้อ
เช้าก็บทเดือดนะ งานยายตาก ย่างป่าไว้อยู่ เมื่อวานนี้มา นี่ งานถึงให้อยู่กัน โอ้ อยู่ร้านขายสร้อย มาลุ้นไปลุ้นมาก่อนไปก่อนนะ ตามคิวนะ ข่อยได้มาก่อนเจ้า ข่อยยังบ่ อ้าว ข่อยมากินก็ได้
คุรามที่เนี่ย
เออ อันเนี้ยมันยับซื่อๆก่อนเนี่ย ยาย แม่นั่นได้อีกบ่ ว้า
โอ้
ข่อยมาทุกมื้อข่อยบ่ได้ปลาหลดจักเที่ย เจ้านี่แก่จังเนาะ เออ
โตใหญ่ดีจังเด้อ
แดงจึ่ง
หั่นน่ะ
ยายบ่ได้ เออ ยายหันมาก็ซั่นน่ะ ยายขันทองนะ
ห้าโตพอแจ่วนะ
เออ ตัวใหญ่ เหลืองหุยนะ ได้ปลาหลดจักเที่ยนะ เอาติดดูนะ ที่บุญเจนะ คันนึง เลขออกหยัง ออกแล้วทีนะ
เอ้า มื้อนี้วันที่ 16 ดิ
เลขออกก่อน 16 ก่อน 16 อีหลี
ซื้อได้ก็บ่ถืกดอก
อันนี้เอามักได้ก็อั้นกันนั่นล่ะ
มักซื้อเล่นๆ มันถืกดีอะ
ซื้อเล่นๆ
<laughs> หยิบมั่วๆ ลอตเตอรี่อะ
บ่สมพงษ์กัน ยายบ่ถือกันนะ ใช่ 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 มาน้ำกำลังสิมาอีกเด้อ เพราะว่าเริ่มมา เริ่มเข้าแล้ว
นะ
ไปตลาดที่เก้า
น้ำสักขึ้นอีกดิ
ยังบ่ขึ้น น้ำสักมันจะน้ำมันมา
น้ำพุง
เก้าตาคอย ทางนี้เริ่มเข้า
อ๋อ มันมาถึง
มันสิมาบ้านเฮาหลายปานใดน้อยปานใดก็บ่รู้ดอก หลังสิมาน้อยมาหลาย มันมาท่วมอีกเด้อ
ว่าสิฮอดบ้านเฮาก็เบิดก่อนนะ คันฝนบ่หลายอะ
ตาลามเนี่ย เนี่ย
ครับ
เนี่ยไปชาม
ผมเอาอาหารก็อันหยังเนี่ย หยังก็น้องไม้สีเหลืองน่ะ กินกล้วยหอมน่ะ
เอามันกินดีบ่ล่ะ บ่เคยเอาเด้ล่ะ ทางนี้ก็เอาแต่สีกันเด้ล่ะ
ผมก็บ่รู้คือกันน่ะ ผมเอามาลองเบิ่ง
เหนียวดีอยู่ กล้วยหอมมันก็มีหลายสูตรอยู่เนาะ
ครับ
เอาเลยบ่ มันจังบ่ดิ้น ต้นยูคาเห็นบ่ มีคนบ่ ตีกันบ่
ยูคา
ทางบ้านคนหลังใหญ่ๆ นะ
ติ๊ก
มื้อเช้านี้เห็นจักรยานกับลุงโมคันนึง
ติ๊ก ติ๊ก สองยาย
เดี๋ยวออกมันก็บ่มีบ่อนอาศัยไง คันพอบ่เกาะมันออก มันมีป่าอาศัย แต่มันบ่มากินเบ็ดเฮาหรอก มันอยู่มันก็ออกมากินเฮา
ตอดดีจัง บ่ได้อ้อยบ่นี่
อ้อยจะมาหั่นน่ะ หัวอาหาร
นะ
มาหั่นน่ะ อ้อยบ่เข้านี่ บ่ลุบลับลุบลับนี่มันด้านใน บ่บ้อนเข้ามาแล้ว มันกินเบ็ดเฮาโลด ไปขี้เข้า ลุบลับลุบลับลุบลับ มันบ่เข้าแล้วนะ หักมากินเบ็ดโลด เออ มาซิวอ้าวอะ
ซิวอ้าว
มาไข่มาลองดู
<laughs> ได้จักโตครับ
ปลาขาว
มาก่อนหมู่ก่อนนะเนาะ
เนอะ มันอยู่ที่ดวงคนแท้เนาะ หากินหมานบ่หมาน
แม่น ได้ปลาหลุดตัว เอ้า ของอ่ะ ตัวใหญ่ สี่ตัว ไปแป๊บเดียวแล้วกลายไปแล้ว
บ่
แล้วติดอยู่เนี่ยได้ไปสร้อยสามตัวแล้วว่านะ ไปที่แป๊บเดียวได้ปลาหลุดสี่ตัว เนี่ย หุ้ยเนาะ ปลาหลุดบ่ตัวน้อยดอก
ครับ นี่ไทยแล้วเราก็ไปหาลงจากน้อยก็ดอกเนี่ย
ใช่กว่า
ไทยมัน
มาว่าละหัวหันอ่ะ ต้องเอาหัวหันมาพร้อมอ้อยพร้อม
บ่ได้เอาหัวหันมาแล้ว
หัวหันทำซะนะ เฮาติดมา
ทำก็บ่ได้เวเอาดิ
มันบ่เข้าหรอก เฮาบ่อ้อยมัน
น่าแก้ตัวไหม นี่
บ่คือเฮาติดโต ถ้าเฮาเคยติดอยู่ที่บ่อ้อยก็ได้นะ เฮามาติดมืออยู่แล้วเด็ก
บ่
อันไปติดไม้เหรอ สอยมันดีขึ้น ว้า สอยนี่นะ อ้าว จะห้องอะไร ตกดิ ไหนมันก็อ้อย มันก็อ้อย
เฮ้ย
มาถึงสุดก็สุดปลาสร้อย สุดปลาลาม กินเบ็ดเฮาก็ได้บ่ใช่ว่า ปูติ
ปู
บ่ปุดนะ ปูหินแล้วเนี่ยค่ะแล้ว ปกติมันต้องปุดแน่ลงดิบแล้วอะ เบิดแล้วนะ บ่าย 3 ครึ่ง บ่าย 3 ครึ่งแล้ว เมื่อวานนี้ยายได้ยินยายหันว่า ติดขี้ตุ๊กแกได้ปลาหลุดไปซั่น ยายก็เลยคึกคักลงไป ยายปลาลามพ่น
ครับ ผมว่าสิลงบ่อนนั่นนะ บ่อนเพิ่นฉีดยาหญ้าน่ะ เหม็นหลาย
บ่ไปลองเบิ่งเขาซั่นหวา เพิ่นสิเมายาตายอะ
โอ้ บ่ลงดอก ไปดีกว่า
โตสิติกอะ ติกบ่อนยายหันติกปลาหลุดนะ เป็นซานอยู่นะ กิน
โอ้
ไปดมเข้าซะนะ ติกหน่อยปะงองงา คันเขาฉีดยา
แค่ขับ
ยายังได้หนีเนี่ย พวกเนี้ย คันฉีดนะ ผู้ใหญ่ฉีดเนี่ย มันขิว
โอ้ แค่ขับผ่านก็สิเป็นลมแล้ว
มันแพ้ยาแดดเท่าไหร่ยิ่งคักแล้ว ฉีดไหมนะ
อ้าว ฉีดยาที่ฮึบใบคือเลี้ยงไปแท้วะ
กำลังที่สุกเลยนะ กำลังที่ไก่ บ่ได้หรอก